เป็นการพบกันระหว่างทีมสโมสรมหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอนแก่นสตาร์ พบกับทีมสโมสรฮารุดอทชลบุรี ราชมงคลธัญบุรี วีซี สุธินาภาสัง หมายเลข 97 อภิญญาปฏิบัติทอง ผู้เล่นตัวรับอิสระหมายเลข 12 กัญญรัตน์ชัยศรี 13 กรกนกชาบำเหน็จ หมายเลข 16 กันทิมาเอกปัชชา หมายเลข 24 วัชริยานวลแจ่ม
Here comes the, here comes the.
I'm on fire. Monster, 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 monster,
เรือนอกทางเทคนิคครั้งที่สอง
Monster, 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 monster.
ผลการแข่งขันในเซตที่ 4 ทีมสโมสรมหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอนแก่นสตาร์ ชนะทีมสโมสรฮารุดอทชลบุรี ราชมงคลธัญบุรี วีซี ด้วยคะแนน 25-18
สำหรับเกมวันนี้นะคะก็ไม่คาดหวังก็คือไม่ผิดหวังตามสัญญาค่ะ เล่นกับพี่เขาให้สนุกที่สุด เพราะว่าวันนี้มักมองว่าได้มา1เซตก็ถือว่าเป็นกำไรนะคะ เพราะว่าวันนี้ตัวหลักเราก็เจ็บอีก1บอลเร็วเราเจ็บ1ถ้าสมมติว่ามีบอลเร็วเชื่อว่าน่าจะสนุกกว่านี้ค่ะลุ้นถึงนัดสุดท้ายค่ะ แล้วก็จะต้องเก็บรายละเอียดที่จะต้องเจอน้องๆอ่างทองค่ะ เพราะถ้าเกิดเราแพ้เรามีโอกาสตกชั้น แต่ถ้าสมมติว่าเราชนะ อันนั้นคือเป็นการการันตีที่ดีที่สุดค่ะ
นี้ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เต็มที่เท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าก็ทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ ก็เซตที่ได้จากพี่เขาใช่ไหมคะ คือเซตนั้นเป็นแบบอารมณ์แบบร่วมกับเกมได้ดีค่ะ แล้วก็แบบเราทำเกมเสิร์ฟได้ดีด้วยค่ะ แล้วก็บล็อกได้ดี ก็มองโอกาสมีโอกาสเข้า ก็มีโอกาส สูงค่ะ แต่ว่าจะไม่ประมาททีมน้องๆค่ะ เพราะว่าน้องๆก็เล่นดีเหมือนกัน ก็อยากจะฝากบอกแฟนๆด้วยนะคะ ว่าฝากเชียร์เราด้วยค่ะ
ก็วันนี้ก็ได้ทำได้ตามเป้านะครับ คืออยู่อันดับ2ครับ แต่ วันนี้ก็ นักกีฬาหลายคนครับ มีอาการที่ไม่สบาย แล้วก็ การ บาดเจ็บทั้ง 4 คนตอนนี้ก็ เหนื่อยล้า จากที่เราแข่งต่อเนื่องกันมาครับ จุดนั้นแล้วก็การพักผ่อนของ เด็ก มันน้อย ด้วยครับ ตอนนี้ก็ ถือว่าวันนี้ทำได้ดีนะครับทำได้ดีก็ช่วยกันทำก็พลาดไปเซต2ครับที่หลุดไปครับจุดนั้นก็ยอมรับว่าเซต2ทุกคนไม่มาครับจุดนั้นครับ มีการมาเปลี่ยนครับหลายหลายตำแหน่งครับอันนี้ว่าเขามองดู ทีมคู่ต่อสู้เราด้วยว่าเสริมทัพกันน่าดูเลยครับอันนี้ครับก็ เลข2เราทำให้ ทีมงานสตาฟโค้ช ต้องทำงานหนักมากขึ้นกว่าเลข1ครับ
ถ้าตามเป้าไหมก็ไม่ได้ตามเป้าที่เราวางไว้นะคะ เราคิดว่าเราจะเล่นให้จบเร็วนิดนึง แต่ว่าวันนี้เรามีสะดุดเซต2มันก็ยังเป็นปัญหาเดิมที่เรายังจะต้องกลับไปแก้อยู่ดีค่ะ เซตที่2เรา ฝั่งนู้นเขาก็ค่อนข้างทำเสิร์ฟมาดีค่ะ แล้ว เรารับเสิร์ฟ มันไม่ได้นะคะ มันก็เลยทำให้รูปเกมแบบ ออกมาเป็นแบบนั้นค่ะ ส่วนตัวก็พอใจนะคะ คือพอใจกับทุกแมตช์ที่แบบน้องๆช่วยกันเล่น แล้วก็วันนี้ก็พอใจมากๆที่แบบเกือบหลับ แต่ว่าก็ยังกลับมากันได้อยู่ ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมขอนแก่นเหมือนเดิมนะคะ เราก็ยังต้องการกำลังใจเหมือนเดิมค่ะ ช่วยเชียร์พวกเราเยอะๆนะคะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.